สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มีข่าวหลายข่าวนะครับที่น่าติดตามมาให้ เพื่อนๆนะครับได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับข่าวแรกนะครับก็เป็นข่าวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นข่าวที่แฟนปืนไม่อยากฟังนะครับ เมื่อชาลีวัตนะครับนักข่าวสายปืนใหญ่ออกมารายงานล่าสุดยืนยันว่ามาร์ตินโอเดการ์ดนะครับเพิ่งหายเจ็บกลับมาลงสนาม และเขาไม่มีชื่อติดทีมชาตินอร์เวย์ในครั้งนี้ตามประกาศรายชื่อเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่ล่าสุดนะครับเขาได้เข้ารายงานตัวกับทีมชาตินอร์เวย์เพิ่มเติมแล้วนะครับ โดยทางสตาเล่โซบาเคนนะครับผู้จัดการทีมชาตินอร์เวย์ก็ออกมายืนยันว่ามาร์ตินโอเดการ์ดนะครับจะมาเข้าแคมป์นะครับร่วมกับทีมชาติจริงนะครับ แต่การลงสนามช่วยทีมชาตินั้นนะครับขึ้นอยู่กับนักเตะและทีมแพทย์จะตัดสินใจอีกครั้งนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า ไปครั้งนี้นะครับจะได้รับอาการบาดเจ็บกลับมาหรือไม่นะครับแฟนปืนใหญ่ทุกคนนะครับก็ต้องรอลุ้นว่าการไปรับใช้ทีมชาติครั้งนี้นะครับของโอเดกานะครับขออย่างเดียวอย่ามีอาการบาดเจ็บติดตัวกลับมาอีกเลยนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับของจอห์นโอบิมิเกลนะครับอดีตกองกลางคนดังนะครับโดยเขาเชื่อว่าวิกเตอร์โยเคเรสนะครับ กองหน้าของทีม Sporting Lisbon ที่มีคุณสมบัตินะครับพร้อมสำหรับการมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยสตาร์วัย 26 ปีนะครับโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะล่าสุดนะครับบนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ที่เขาก็กดแฮตทริกนะครับ ให้ทีมเอาชนะทีมแมนซิตี้ไป 4-1 นะครับ ที่ผ่านมานะครับเจ้าตัวก็ตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมดังแดนผู้ดีนะครับทั้งทีมแมนยูปืนใหญ่และเชลซีนะครับซึ่งทางโอบิมิเกลมั่นใจว่าโยเคเรสนะครับมีดีพอเล่นในพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอนครับ โดยมิเกลนะครับก็ให้สัมภาษณ์ต่อว่า เขามีคุณสมบัติครบถ้วนสำหรับการเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแกร่งตัวใหญ่รวดเร็วแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือการทำประตูโอบิมิเกลนะครับกล่าวผ่าน OB1 Podcast นะครับ โดยเขากล่าวต่อไปว่าเขายิงประตูได้และเมื่อดูจากสถิติแล้ว อัตราการทำประตูของเขาดีกว่ากองหน้าทุกคนในยุโรปในตอนนี้ มันเป็นตัวบ่งบอกเป็นอย่างดีเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเขาทำ3ประตูใส่แมนซิตี้ คุณคงไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนั้นบ่อยนักเขาทำได้อย่างน่าประทับใจและดูคล้ายกับเออร์ลิงฮาแลนด์เหมือนกัน ครับก็เป็นการแสดงทัศนคตินะครับของจอห์นโอบิมิเกล และ หนึ่งในกองหน้าที่มีข่าวกับปืนใหญ่อยู่ช่วงหนึ่งนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกองหน้าที่รู้สึกว่าแอดก็อยากได้นะครับถ้าได้มาจริงก็คงจะดีนะครับในตำแหน่งกองหน้าของเรา ข่าวต่อมานะครับเป็นการให้สัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้านะครับ โดยเขานะครับออกมาชื่นชมลูกทีมว่าทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจแล้วนะครับและน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมามากกว่า โดยเขาให้สัมภาษณ์ไว้ว่ามันน่าผิดหวังที่ไม่ได้3คะแนนมันอาจจะน่าผิดหวังมากขึ้นหากได้ย้อนกลับไปดูเกมผมคิดว่าเราครองเกมเหนือกว่าพวกเขานะมิเกล อาร์เตต้ากล่าวนะครับ เราเป็นทีมที่ดีกว่าในหลายแง่มุมและในหลายสถานการณ์ของเกม และหลังจากได้ประตูนำมันน่าผิดหวังมากที่เราเสียประตู มันแย่มากมันไม่ใช่มาตรฐานของเราและเรายอมรับไม่ได้ เราเสียประตูจากการจัดระเบียบเกมรับไม่ดีเราไม่ได้ตระหนักอย่างรวดเร็วมากพอและคุณไม่ควรเปิดโอกาสให้พวกเขาผ่านบอลแบบนั้น เรารู้ว่าเนโต้ยอดเยี่ยมแค่ไหนและมาตรฐานการป้องกันของเราเองก็ไม่ดีพอ สำหรับทีมปืนใหญ่นะครับได้ประตูขึ้นนำ1-0 ก่อนจากกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ ในนาทีที่ 60 ครับแต่ได้เปโดเนโต้นะครับมายิงไกลสุดสวยตีเสมอ 1-1 ให้เชลซีในนาทีที่ 70 ทำให้แบ่งคะแนนกันไปนะครับ จากผลงานดังกล่าวก็ทำให้ปืนใหญ่ไม่ชนะในเกมลีกเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกัน และแม้ขึ้นมาอยู่อันดับ 4 นะครับแต่พวกเขาก็ตามหลังจ่าฝูงอย่างหงแดงอยู่ถึง 9 คะแนนด้วยกันครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับของเอนโซ มาเรกานะครับนายใหญ่ของเชลซี โดยเขาเผยว่านักเตะของเขานะครับสู้กับปืนใหญ่ได้ดีแม้ฝ่ายตรงข้ามจะสร้างทีมมานานกว่านะครับ สำหรับทีมสิงโตน้ำเงินครามนะครับเปิดบ้านเสมอกับปืนใหญ่ไป 1-1 นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยในตอนนี้นะครับเดอะบลูก็มี 19 คะแนนจากการลงสนาม 11 นัดครับ โดยนายใหญ่ของทีมเชลซีนะครับก็ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า พวกเราสามารถต่อกรได้ผมพูดแบบนั้นมาหลายครั้งแล้ว พวกเราสามารถต่อสู้ไม่สำคัญว่าจะเป็นรายการไหนแม้ความเป็นจริงคือมีหลายสโมสรอย่างเช่นปืนใหญ่ที่มีผู้จัดการทีมคนเดิมมา 5 ปี พวกเราตามหลังแต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะสู้ไม่ได้พวกเราคือทีมเชลซีและพวกเราจะลงไปชิงชัยในทุกๆนัดที่ลงสนาม พวกเราสร้างปัญหาในช่วงต้นผ่านการยืนตำแหน่งของโคพาเมอร์ และพวกเขาพยายามปรับตัวพวกเราต้องมองหาทางอื่นพวกเราทำแบบเดียวกันกับพวกเขา นักเตะทุกคนในทีมพร้อมลงสนามเมื่อเราตัดสินใจว่าจะให้โอกาสพวกเขาสำหรับเอนโซ เฟอร์นันเดสพร้อมลงเล่นเป็นตัวจริงแต่พวกเราตัดสินใจใช้แท็กติกอีกแบบ หลังจากนั้นพวกเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม สำหรับเปโดเนโตยอดเยี่ยมตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเรา ครับทั้งหมดคือการออกมาให้สัมภาษณ์ของเอนโซ มาเรสกานะครับนายใหญ่ของเชลซี สำหรับข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวของเปโดเนโต้นะครับปีกของเชลซีที่ทำประตูใส่ปืนใหญ่เมื่อคืนนี้นะครับ โดยเขาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขารู้สึกไม่แฮปปี้ใจนะครับเพราะหวังถึงการชนะในเกมบิ๊กแมตช์ที่เสมอกับปืนใหญ่1-1นะครับ โดยเนโต้ก็เป็นคนซัดไกลให้เชลซีตามตีเสมอปืนใหญ่ได้1-1หลังจากกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับซัดให้ปืนใหญ่นำก่อนนะครับในเกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับสำหรับปีกทีมชาติโปรตุเกสนะครับกล่าวหลังเกมว่าเราต้องการเอาชนะ แต่เรารู้ว่าเรามีงานหนักขวางหน้าอยู่เพราะคู่แข่งเป็นทีมที่ดีเราลงสนามเพื่อเอาชนะดังนั้นเราจึงไม่แฮปปี้อย่างที่เราต้องการ แต่เราก็ไม่ต้องการแพ้มันเป็นหนึ่งคะแนนที่ดีในการเจอกับทีมที่ดี เราอ่านเกมได้ดีเรามีจังหวะที่เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แต่เราก็ทำงานกันได้ดีและต้องการพัฒนาต่อไปกับการเล่นในระดับนี้ ผมมีความสุขมากๆที่ได้ช่วยทีมนี่คือกลุ่มนักเตะที่ทำงานกันหนักจริงๆในแต่ละวัน ผมทำงานหนักทุกวันเพื่อพัฒนาตนเองก็พยายามพัฒนาเพื่อไปสู่ระดับการเล่นที่ดีที่สุดของผม ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเปโดเนโต้นะครับ นักเตะที่เคยมีข่าวกับปืนใหญ่นะครับมานานแต่สุดท้ายก็ย้ายไปร่วมทีมเชลซีนะครับและก็กลับมา ซัดประตูตีเสมอนะครับ ใส่ปืนใหญ่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แอดก็เสียดายนะครับ ก่อนที่จะย้ายไปเชลซี แต่ก็อย่างว่าครับช่วงนั้นเขามีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งนะครับจึงไม่สามารถลงสนามได้อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทีมเราอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจกับดีลนี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะสาเหตุอาการบาดเจ็บหลักๆนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับ ตามรายงานนะครับเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ 2567 เป็นควันหลงนะครับหลังเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 11 คู่บิ๊กแมตช์นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยเชลซีก็เปิดบ้านเสมอกับปืนใหญ่นะครับคู่ปรับร่วมกรุงลอนดอนด้วยสกอร์ 1-1 โดยทีมเยือนนำก่อนนะครับ 1-0 จากมาร์ติเนลลี่นาทีที่ 60 นะครับ แต่ว่าเจ้าบ้านนะครับมาตามตีเสมอได้จากลูกยิงอันเด็ดขาดของเปโดเนโตในนาทีที่ 70 ทำให้ทั้ง2ทีมนะครับมี 19 คะแนนเท่ากันแต่ประตูได้เสียนะครับทีมเชลซีดีกว่าจึงขึ้นไปรั้งอันดับ 3 ในขณะที่ปืนใหญ่ก็อยู่อันดับที่ 4 นะครับ ผลเสมอในเกมนี้นะครับก็ทำให้ปืนใหญ่ไม่ชนะใครนะครับในพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกัน นับตั้งแต่เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-1 นะครับเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม ก่อนแพ้นัดแรกในพรีเมียร์ลีกนะครับให้กับทีมบอร์นมัธ 0-2 เสมอหงส์แดง 2-2 แพ้นิวคาสเซิล 0-1 แล้วก็เสมอเชลซี 1-1 ครับ โดยล่าสุดนะครับเป็นออปต้านะครับผู้เชี่ยวชาญด้านสถิติของวงการฟุตบอลก็ออกมาเผยว่า ปืนใหญ่นะครับไม่ชนะในพรีเมียร์ลีก4นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนเมษายน 2023 นะครับแตกต่างจากช่วงก่อนหน้านี้นะครับ 25 นัดซึ่งปืนใหญ่ชนะได้ถึง 21 เกมเสมอ 3 และแพ้แค่ 1 นะครับ การไม่ชนะใคร4นัดติดต่อกันนะครับถือเป็นสัญญาณอันตรายสำหรับปืนใหญ่ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกนะครับในรอบ 20 ปีโดยล่าสุดนะครับตามหลังจ่าฝูงอย่างหงแดงถึง 9 คะแนนแล้วนะครับ ครับผมนะครับทั้งหมดนะครับก็เป็นข่าวประจำวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อไม่เป็นการพลาดข่าวสารดีๆนะครับ ประจำวันนะครับ ขอบคุณครับ